สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม กับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ กับพระสังกัจจายไทยนะฮะ หน้าตัก15 นิ้วนะฮะ นี่นะครับ ของลูกค้า ศรีสะเกษนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ 50% แล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 50% แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่างนิกรด้วยนะครับผมทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะคะ ห่างหายไปนานนะเนื่องจากผม ทำองค์15นิ้วนะฮะมันใหญ่นะฮะ มันทำยากก็เลยนานหน่อยนะครับ อาจจะคลิปอาจจะหายไปนานหน่อยนะครับ แต่วันนี้ กลับมาอัพคลิปใหม่แล้วครับ วันนี้มาอัปเดตงานนะครับ พระหน้าตัก15นิ้วพระสังกัจจาย ไทยนะฮะ แกะติดฐานนะฐานบัวหงายชั้นเดียวนะครับหินเขียวอินเดียนะฮะ หน้าตัก15นิ้ว ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักก็ เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนในการแกะนะฮะคือขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการ ให้ช่างขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ช่างขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลายวันเอาการอยู่นะฮะเพราะว่าผมทำองค์ใหญ่ๆขนาดใหญ่ เกิน15นิ้วไปนี่จะลำบากหน่อยฮะเนื่องจากผม เข้ารับการผ่าตัดครั้งใหญ่มานะฮะอาจจะทำ ยกหนักๆไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะทำองค์เล็กนี่อาจจะเห็นได้เห็นคลิปบ่อยนะครับ องค์ใหญ่นี่จะนานหน่อยนะครับ งานต่อไปก็จะเป็นงานองค์เล็กนะฮะ5นิ้ว7นิ้ว9นิ้วมาเรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับผม หรือลูกค้าจะติดต่องานก็ 0655431923 นะฮะเบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ หน้าคลิปนะครับ หรือท่าน ลูกค้าทั้งหลาย FC ทั้งหลายจะติดต่องานก็โทรมาเบอร์นี้ฮะที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ 0655431923 นะฮะ ช่างนิกรยินดีให้คำปรึกษานะครับผมท่านต้องโทรมาปรึกษากันก่อนนะฮะว่าท่านเอา หินแบบไหน พระปางอะไร แล้วก็ ราคาเท่าไหร่เนี่ยโทรมาปรึกษากันก่อนนะ ผมยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะฮะท่านไม่สั่งไม่ว่านะฮะ ท่านต้องได้ความรู้ก่อนนะครับ โทรมาเพื่อรับทราบความรู้ก่อนนะครับ ว่าหินอะไรควรทำแบบไหนหินเขียวเรามีทั้งหินเขียวน้ำโขงเขียวอินเดีย แล้วก็หินขาวกีด ขาวจีน นะ ดำเชียงแสนแล้วก็ดำเชียงของนะฮะหรือว่าจะเป็นเนื้อหยกไปเลยนะครับแต่เนื้อหยกเนี่ยอาจจะมีราคาแพงหน่อยนะครับ ครับโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ฝากผลงานผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับ ผมก็จะสรรหาและพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะฮะกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ อาจจะไม่เก่งมากนะฮะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ